สวัสดีครับวันนี้แทนผู้ชายสายฝุ่นพามาชมหน้างาน ยังไงดีเอ่ยฮฤโหดก็แล้วกัน <laughs> เป็นหน้างานดึงรถตัดอ้อยครับแล้วก็รถ10ล้อครับ ติดหล่มอยู่ในแปลง ติดหล่มอยู่ในแปลง ตอนนี้กำลังหาที่ลงจอดครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า SK 200แล้วก็ Hino Series 7 โกเบโก้กับฮีโน่ อ้าว โฮ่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  ป้า ขี่ยานแม่มาครับวันนี้หาหมองลงจอดยากปานนี้บ่พี่น้อง ลองสินค้าใหม่ครับ ทดสอบประสิทธิภาพ S700 แท่นเตี้ยถุงลมครับ ลองดูกัน ว่าจะเป็นยังไงแท่นเตี้ยถุงลม สัมภาษณ์ ทีมงานเมื่อกี้ที่นั่งมาบนรถบอกว่า หนากลัวชิบหายมันเป็นแท่นถุงลมนะมันก็จะโครงเคงบ้างไม่เหมือนแท่นแหนบ แต่ว่าผมว่าถ้าแท่นถุงลมมันน่าจะ ขับสบายโชเฟอร์นะโชเฟอร์นั่งสบาย ไม่กระแทก มันเนี่ย รถเปล่านะครับรถเปล่าว่านั่งสบายกว่า จากความคิดนะแต่ผมก็ยังไม่เคยนั่งหรอก เคยสัมผัสแต่รถแหนบมาผมว่ารถแหนบเนี่ยโอ้ รถหนักนี่โอเคครับไปได้เหยียบได้ลูดไปเลย70-80เหยียบไปปานรถเป่าแต่พอรถเป่าแล้วโอ้โห ตับไตใส่พุ่งคอยฉีดออก แต่ถ้าถุงลมนี้ผมว่าก็น่าจะ work เหมือนกัน บันไดท้าย2ชั้นครับมองดูข้างหลังผิวเผินอย่างกับโรเบต มองดูข้างหลังอย่างกับโรเบตเลยครับ มาทาน รถคันนี้ต่ออยู่ กับเสียท็อปนะครับอู่ช่างร้อย อู่อะไรนะ ร้อยเจริญการช่างหรืออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้รู้แต่ว่าตอนน้ำเสียท็อปเขาพันเขาทาครับ ดูแล้วดูสีดูสันแล้วเข้าท่าแต่ว่า เดี๋ยวต้องลองดูตอนเดินขึ้นเดินลง แต่ดูทรงแล้วผมว่าน่าจะผ่านแหละเพราะ ว่าน่าจะผ่านละคือผ่านเลยครับโอเคเนี่ยดูตอนลงตอนอะไร พอดี โอ้ชอบรถมีบันไดเนี่ย ผมว่าเวลาลงในที่แคบมันสบายตรงนี้ไม่ต้องสวิง ไม่ต้องหามุมสวิง คือเดินขึ้นไปเลย
ไปแน่นเนาะเดี๋ยวเตรียมรถไปว่องไปรถ นี่ทางรถ
ทางดีครับว่าไป
เออนี่เราย่างบูไปแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวไปดูตอนรถเดินลงไปถึงหน้างานเลยดีกว่า ไป let's go ตอนนี้เข้ามาถึงหน้างานกันแล้วครับ S700 ดึงข้างหน้า ข้างหลัง FM1A ครับ344 12 ล้อ 2 เพลา เรื่องมีอยู่ว่าครับ344จะเข้ามาดึงรถตัดครับ จอนเดีย ปรากฏว่ามาไม่ถึงฝั่งฟันครับท่านผู้ชม มากำลังจะถึงแล้วกำลังจะเกาะสลิงได้ปรากฏว่าล่วงไปก่อน เรียบร้อยดี มิดแท็กไม่ใช่มิดแท็กมิดล้อครับ นั่งแท่นเลยชุดล้อข้างขวา ฝั่งนู้นมีรถคีบตรงไว้นะครับมีรถคีบดันไว้ถ้าไม่มีรถคีบดันไว้นี่ มีโอกาสเสี่ยงที่จะล้มครับเพราะฝั่งนี้ เป็นนาคนละเจ้าแล้วก็เป็นกระต๊อบ เป็นบ้านสวนแล้วเป็นเถียงนาแล้วก็มีต้นมะพร้าวต้นมะม่วงไม่ ถ้าจะให้ดีถ้ามีรถเกาะฝั่งนี้ได้นะท่านผู้ชมเอามือวาง เกาะฝั่งนี้ได้แล้วสลิงเกาะใส่ราวข้าง มันจะได้น้ำหนักกว่าแล้วก็เวลารถเราเดินหน้าเกาะสลิงดึงช่วยได้ รถดึงหน้าก็ดึงไปรถตรงก็ดึงช่วยแมคโครก็เข็นตูด อาจจะมืดหน่อยนะครับท่านผู้ชมวันนี้เพราะว่า ประมาณ1 ทุ่มกว่าๆครับตอนนี้ กลางทุ่งเลย ไม่รู้ว่าตรงที่จมเป็น หลุมเก่าหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ก็ภาวนาว่าอย่าให้มีปัญหากันขอให้ราบรื่นครับ อ้าว รถตันติดแดงไหนพี่มันคำทองป่ะครับ รถตันนะครับ
ว่ามันตกสองหล่อเลย
โอ้มันขวดลงเลย โอ้แต่เหลือตนนะ <laughs> จักตันครับรถตันกันนี่18วะ17
แล้วเราเล่าคุณละ
สูสีกับแมคโครเลย นั่นนี่ต้องติดมือมันน้ำเนาะกะว่าสีลมปั๊บมือเศร้ายังแมคโครเนี่ย <laughs> ตั้งแต่บติดตำนี้ก็เคี้ยงอยู่เต็มซอยกูรู้อยู่บ่
เอาที่คนขับรถไอ้
รถไถบ่
ไทยอ่ะ
กำลังประชุมวางแผนครับท่านผู้ชม วางแผนว่าจะ ตั้งลำรถคีบไงถ้ารถคีบ หันหน้าทะแยงอย่างเงี้ยเนาะ ถ้ารถคีบหันหน้าทะแยงไปทางไอ้10 ล้อได้ เวลาดันจะได้เหวี่ยงออกหักขวาไปด้วยเลย ดีนะครับที่ยังมีจังหวะให้รถเข้ามาได้ไม่งั้น ได้สละอ้อยแน่ครับ ให้จังหวะกันดีๆครับ เตรียมตัวจะได้พุ่งขึ้นทีเดียวเลยครับ ข้างหน้าเป็น S700 ครับ S700 380 ส่วนข้างหลังเป็นเมกาครับ 344 คอมมันเร็วทั้งคู่ ไปครับ ไปครับ ขึ้นไม่ขึ้น ครับเรียบร้อยครับ จบไปหนึ่งคันครับ จบไปหนึ่งคันต่อไปเหลือยักษ์ใหญ่ของเราครับยักษ์เขียว จอน
ยอดครับ ระดับปรมาจารย์สอนเฮ็ดได้ทุกอย่าง
นอกจากกินเหล้า
แม่นนอกจากกินเรา
เพราะ
ยอมแพ้
พร้อมแล้วครับเทคสองครับท่านผู้ชม เมื่อกี้จบไป มุมไหนดีเอ่ย ไปแล้วครับ ไดโนเสาร์เรา มาช่วยไดโนเสาร์ครับ
ข้อเงาปอบเจอข้อเงาเนี่ยนะ เนี่ยข้อเงาเนี่ยอีเขียว เอาเต้ขึ้นเล่นไปเนี่ย
จบภารกิจครับท่านผู้ชม
เอาอีกวะครับ ถอยขึ้นไปอีกวะ
เมื่อกี้ดึงขึ้นจากหล่มได้แล้วครับกันเหนียวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดึงส่งออกไป เดี๋ยวไปจอดตรงดินแข็งกันตรงนี้มันเป็นดินเปียกครับค่อนข้างชุ่ม ไปเป็นแต่ไปลงหลุมเก่ากันเถอะ ไปครับเดี๋ยวส่งถึงฝั่งเลยแล้วกันครับ กันบอดกันเหนียวกันร่วง ไปครับจบภารกิจ มุ่งกีครับรับตังค์ครับกลับบ้านกันขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ไม่ได้อัพคลิปนานแล้วเกือบร่วง <laughs> เกือบตกคันนาเมื่อกี้ ไม่ได้อัพคลิปนานแล้ว ไม่มีช็อตเด็ดให้ท่านผู้ชมดูมานานแล้วครับ ช่วงนี้พอดีแล้ว ขอบคุณครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยครับ channel เล็กๆครับผู้ติดตามเพิ่ง500กว่า600ขอดัน ขึ้นถึง1,000 sub ไวๆครับ เดี๋ยวมีกิจกรรมให้ท่านผู้ชมได้เล่นด้วย อาจจะเป็นสติ๊กเกอร์เอยหรืออะไรเอยเดี๋ยวคลิปหน้ารอรับชม คลิปอัปเดตรถสไลด์แล้วกันครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมไปรับรถสไลด์เดี๋ยวรีวิวรถสไลด์ของอู่ทองสนิทครับรีโว6ล้อ ขอบคุณครับ